สำหรับสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่า OTOP นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการคัดคุณภาพด้วยการประเมินเป็นจำนวนของดาวเช่นถ้าคุณภาพดีที่สุดก็หมายถึงเป็นสินค้าประเภทห้าดาวนะครับนั่นก็ทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กในชุมชนเข้าไม่ถึงครับแต่ว่าที่จังหวัดสุรินทร์ก็มีแผนที่จะพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการในชุมชนเพื่อให้สินค้ามีคุณภาพทัดเทียมกับสินค้าที่ได้มาตรฐานทั่วไปติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานครับ
ที่อบต.บ้านชบ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัย เอ พี ยู ประเทศญี่ปุ่น ร่วมกันจัดฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพ ผู้ประกอบการชุมชนในจังหวัดสุรินทร์ เดิมจะเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้รับรองมาตรฐาน แต่กิจกรรมนี้ฝึกให้ผู้ประกอบการในชุมชน ได้ออกแบบโปรแกรมการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างสร้างสรรค์ และให้ผู้มาร่วมงานมีส่วนร่วมโดยมีนักวิชาการจากญี่ปุ่นมานำเสนอและแลกเปลี่ยนบทเรียนร่วมกัน
ทักษะทำอ่ะทรัพยากรสำคัญในชุมชนค่ะ
ね、そして音楽をやろうとしている皆さんも大きな地域。
เรา แก้ปัญหาเรื่องการตลาดโดยไม่ต้องไปจัด ที่เมืองทองไม่ต้องไปจัดถนนคนเดินไม่ต้องไปกางเต็นท์จัดเหมือนตลาดใหญ่ๆไม่ต้องนะก็คือให้ตลาดมันอยู่ที่บ้านเลยแล้วให้ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจในผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือวิถีชีวิตชุมชนเนี่ยได้มาสัมผัส ได้มาเห็นขั้นตอนการผลิตได้มาสัมผัสกระบวนการผลิตแล้วได้ลงมือเองในบางอย่าง
การจัดงานแสดงสินค้าและบริการด้วยการกระจายในพื้นที่เป้าหมาย และให้ผู้ร่วมงานมีส่วนร่วมเป็นแนวคิดจากญี่ปุ่น ที่ไม่เน้นที่ผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการเพียงอย่างเดียว แต่เปิดโอกาสให้คนได้เรียนรู้วิถีชีวิต สัมผัสถึงคุณค่าในภูมิปัญญาของกันและกัน
มารุตกใจว่าจังหวัดสุรินทร์มีศักยภาพเยอะมากค่ะ ถ้าคุยกับชาวบ้านทุกคนบอกว่ามีนู่นมีนี่เป็นไม่ใช่แค่ผ้าไหมช้างหรือว่าเอ่อแล้วก็ข้าวอินทรีย์อย่างเดียว ก็คือทักษะของมนุษย์ก็มีประเพณีก็มีวัฒนธรรมก็มีแบบถ้าคุยกันแล้วก็มีเยอะแยะ แล้วก็บางคนบอกว่าแบบถ้าทำองค์ประกอบที่จังหวัดสุรินทร์อาจจะสำเร็จ มารุดีใจที่ทุกคนมีความมั่นใจในด้านพัฒนาศักยภาพของทุกคน
ที่ผ่านมานโยบายการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่างเช่นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือ OTOP ส่วนใหญ่สินค้าต้องมีมาตรฐาน และถูกประเมินด้วยการวัดระดับของจำนวนดาว ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กๆในชุมชนเข้าไม่ถึง เราทุกคนได้แต่หวังว่า โครงการพัฒนาศักยภาพนี้จะช่วยเติมเต็มให้ผู้ประกอบการได้คิดค้นงานแสดงสินค้าใหม่ๆที่สร้างสรรค์ และสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนได้มากที่สุด อุบลบุญมาก นักข่าวพลเมือง จังหวัดสุรินทร์รายงาน